กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Hero ทาง Giffarine Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะ ธุรกิจ Giffarine เป็นธุรกิจที่ต้องยึดสายสัมพันธ์เป็นหลักค่ะ ถ้าหากเราก้าวผิดจังหวะหรือว่าหยุดเดิน สายสัมพันธ์นั้นก็จะขาดหายไป เราต้องกลับมารื้อฟื้นกันใหม่ ส่วนจะมีวิธีการอย่างไรนั้น วันนี้คุณธนวัฒน์ วงศ์คุณานุสรณ์มีข้อแนะนำรออยู่ ไปรับชมกันต่อได้เลยค่ะ
พ่อแม่บางคนน่ะมีตังค์ส่งลูกไปเรียนพอจบมาไม่รู้จะให้ลูกทำอะไรก็เปิดครับสิบล้าน วันนี้ครับตำแหน่งผู้บริหารระดับโกสตาขึ้นไปคุณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณทำการตลาดแบบไหนล่ะ คุณรู้แบบเขาไหม เราเป็นตำแหน่งผู้บริหารระดับโกสตาขึ้นไปเราได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณทำการตลาดแบบไหน ลุกถึงไหนครับ ถึงบ้านไหม คุยยังไงครับทำการตลาด บางคนบอกว่าโอ้ ยาก ตามร้านเนี่ยก็เขามีของวางไว้ งั้นคุณก็ต้องหาเงินสิบล้านห้าล้านไปทำแบบนี้สิครับ ถ้าบอกไม่มีไม่มีก็หนึ่งร้อยแปดสิบครับมาทำแบบนี้แต่คุณต้องทำการตลาดที่ดีว่าใช่ไหมนะครับจะถูกต้องครับ วันนี้อยากให้เราลองสแกนสมองดู การสแกนเนี่ยเป็นการตรวจสอบนะครับ เป็นการตรวจสอบตรวจรายละเอียดนะครับแล้วก็ตรวจความสำเร็จครับวิเคราะห์ วันนี้ครับต้องสแกนสมองสแกนชีวิตสแกนอนาคตครับ เขาว่าการสแกนสมองเนี่ย เราจะเอาขยะในสมองออกไปออกไปไม่เก็บให้มากจริงไหม นะครับแล้วเอาสิ่งที่ดีๆเนี่ยเข้ามานะครับเราต้องบริหารครับหลักบริหารความคิดอะ หลักบริหารทัศนคติครับข้อมูลต่างๆที่เรารับไป วันนี้รับข้อมูลไปทั้งหมดครับเอาออกบ้างนะครับ นะครับรับบทไม่ได้จริงไหมนะครับเอาง่ายๆไปครับ สแกนชีวิตครับ เราจะมีชีวิตอยู่ยังไงครับคุณต้องมีหลักบริหารชีวิตคุณ ชีวิตคุณจะอยู่ยังไงครับ คุณต้องบริหารความเป็นเจ้าของธุรกิจครับ คุณต้องบริหารอนาคตครับ พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเคยเจอไหม เขาบริหารเขายังไงครับร้านเขาอะเจ้าของกิจการน่ะ เจ้าของกิจการเขาต้องดูแลร้านก๋วยเตี๋ยวเขา เป็นไม่ได้ไหมครับว่าพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเวลามีคนมากินมากๆแล้วเขาเหนื่อยอ่ะ เขาทิ้งหมดเลยเขาไปขายส้มตำ เป็นไม่ได้ไหม แม่ค้าส้มตำโอ้โหมีคนมาสั่งเยอะแยะเขาก็หนีไป ไปขายอย่างอื่นเงี้ยจริงไหม ความเป็นเจ้าของครับวันเนี้ย คุณ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเป็นหุ้นส่วนบริษัทครับ เป็นบริษัทลูกอ่ะ คุณต้องมีความเป็นเจ้าของครับ สแกนความรู้ครับบริหารความเข้าใจ นะครับบริหารเวลาครับและบริหารความสามารถ วันนี้ความรู้อย่างเดียวครับฟังอย่างเดียวใช้ไม่ได้ครับจริงไหม คุณต้องมีความเข้าใจด้วย ต้องบริหารเวลาด้วยครับต้องไปให้ถูกที่ถูกทางครับและคุณจะทำอะไรก็สำเร็จหมดครับ ข้อสี่ครับสแกนเป้าหมายครับ วันนี้หลักการบริหารผู้มุ่งหวัง นักธุรกิจ คุณต้อง เปิดใจผู้มุ่งหวังให้ได้ครับจะใช้เวลาไหนครับเปิดใจผู้มุ่งหวังได้ครับ แล้วก็ข้อห้าครับสแกนหัวใจบริหารความสำเร็จครับแล้วก็บริหารวิสัยทัศน์ วันนี้ หัวใจคุณ รู้จักหัวใจเราไหมครับ รู้จักไหมครับ เป็นของใครครับหัวใจเราเนี่ย ของเราใช่ไหมครับ คุณรู้ไหมครับว่าหัวใจเราเนี่ยเป็นทาสเรา พวกเราเนี่ยเคยตื่นเต้นไหม แล้วหัวใจเราตื่นเต้นไหม ใครชอบเข้าเทค ดิ้นสามสี่ชั่วโมงเขายังดิ้นไหวผมเจอคนอายุห้าสิบห้าปีนะ เขาเจอผู้หญิงอ้อๆใช่ไหมเขาดิ้นใช่ไหมขาเข้าไปไม่ไหวนะ เขายืนแต่ตัวไปครับโอ้โห จริงไหมกลับไปบ้านนอนแผ่ ตื่นมา บ่ายโมง คุณรู้ครับว่าเขาดิ้นเนี่ยหัวใจเหนื่อยตามไหม แล้วเขาไปนอนเนี่ยเขาหลับไปเนี่ยหัวใจนอนหลับไหม ไม่หลับ วันนี้พวกเราเนี่ยทรมานหัวใจไหม วันนี้คุณเห็นคนป่วยไม่นอนพะงาบพะงาบแต่หัวใจเขายังเต้นอยู่เลย คนป่วยนอนงอพะงาบพะงาบจะตายไม่ตายแหล่หัวใจยังเต้นอยู่ใช่ไหม หัวใจจะคอยคุณสุดท้ายของคุณ แต่คุณจำไม่ได้ว่าเขาจะคอยเราทำไมจริงไหม วันนี้ครับสัญญากับหัวใจคุณสิ บอกว่า จะทำเดือนละแสนไปเที่ยวประเทศอังกฤษ สิบสามเดือนเมื่อไหร่ปั๊บ จบการแข่งขันบอกหัวใจว่าไปเที่ยวประเทศอังกฤษ ได้ไหมล่ะ <laughs> ได้จริงหรือเปล่าผมพูดได้ครับ ไม่ว่าคนจะมาจากไหนครับ ไม่ว่าเราจะมีต้นทุนแค่ไหน ถ้าเราลงมือทำอย่างต่อเนื่องครับ ก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันจริงไหม คนนี้เป็นใครครับเนี่ย คนจนน่ะ ที่พักไม่มีครับที่อยู่ไม่มีครับ เข้าไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็พักที่นั่นครับข้าวไม่มีจะกินไม่เป็นไรครับก็ขอเล่นคอมก่อน ทันสมัยครับเล่นกับเพื่อนเขาเขาใช้กับเพื่อนเขานะครับคนนี้คนรวยครับ ไม่เงินไม่รู้กี่สิบล้านไม่รู้จะทำยังไงดี ไปขอทานเขาเลยครับ หมดเรื่องเขาขอทานนะครับคุณจะเป็นยังไงครับก็แล้วแต่คุณนะครับผมดูตัวอย่างครับ คุณภาวินีรู้จักภาวินีไหม ต้นทุนต่ำไหมครับ คนจนไหม การศึกษาปศูนย์ครับ ต้นทุนต่ำครับ แต่วันนี้เขาประสบความสำเร็จคุณคิดว่าจริงไหม ไม่ปรงไหมครับคุณภาวินีแหละครับ วันนี้คุณพรชนกอยู่ไหมครับ ผมขอภาพมามาพูดนะครับคุณพรชนก ต้นทุนสูงไหมครับ การศึกษา ปริญญาโทนะครับ มหาเศรษฐีอ่ะ แต่วันนี้ครับ ก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันครับ ดูต่อครับ คุณขจรครับ ต้นทุนต่ำไหมครับ ขับรถขยะ แต่วันนี้ขึ้นไดมอนด์แกรนด์พาราไดซ์วันนี้มาหรือเปล่าครับ อ่ะผมให้คุณขจรครับ อาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ต้นทุนสูงนะครับ เป็นถึงอาจารย์ครับอยู่มหาลัย แต่วันนี้ก็ประสบความสำเร็จครับขึ้น Diamond Grand ได้ครับผมให้คุณ อาจารย์ณรงค์ศักดิ์ครับ สุดท้ายภาพนี้ ลองดูนะครับ ดูภาพสุดท้าย คุณคิดว่ามดเนี่ยมันพูดกันรู้เรื่องไหม รู้เรื่องไหมครับ มดพูดกันรู้เรื่องไหมครับ คุณรู้ไหมครับว่ามดเนี่ยจะเอาไม้ เสาก้อนนี้ไปทำอะไร จะทำอะไรครับ อาจจะไม่ใช่ก็ได้จริงไหม จริงไหมก็ไม่รู้เขาจะไปทำอะไรจริงไหม นะครับเพราะนั้นวันนี้ ถ้าเป็นคนหกคน ทำกันแบบนี้ ไปรอดไหมครับ คนจะเถียงกันไหม เถียงไปเถียงมาข้ามมุมผิด ตกตายหาหมดจริงไหม อ้าวจริงๆอ่ะมันตายจริงๆ วันนี้มดครับ ไม่รู้มันใช้ภาษาไหนสื่อกัน มันรู้ว่าตรงนี้จะโยกมาทางนี้มันก็ไปรับตรงนี้ มันรู้ว่าจะโยกไปทางนี้มันก็มารับตรงนี้ครับ มดน่ะ มันมีสมองแค่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันจริงไหม ผมจำได้นะครับผมขอพูดนิดนึง ผมน่ะ เวลาไปคอยลูกค้า แล้วผมชอบมองนู่นมองนี่ครับ วันนั้นผมเจอมดแล้วผมมีข้าวเกรียบไป ผมเจอมดเต็มนะครับพอฝนตกใช่ไหมผมก็เอาข้าวเกรียบเนี่ยขยี้ขยี้ขยี้แล้วหว่าน ไม่เป็นกองขยะมีไม้มีเต็มไปหมดมีกระป๋องมีฝาเบียร์เต็มไปหมดเลยครับ มดเนี่ยมดมดดำเนี่ยครับ ดูที่มันจะทำยังไง มดหลายตัวครับ นัดกันมาเอา เอ่อ ข้าวเกรียบที่ผมโยนเนี่ย แล้วมันก็เดินตามทางมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาครับมีอะไรขวางมันก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาไปเข้ารังมัน แล้วมันมาใหม่นะครับ ถามว่าแล้วตัวไหนมาใหม่ตัวนั้นแหละครับ มันก็มาใหม่ผมจำได้ครับมันเลอะอยู่ มันมาเอาใหม่สามตัววิ่งกันครับสามตัวมาเอาใหม่ ข้าวเกรียบเนี่ยมันเป็นขอขอขออยู่อันหนึ่งผมพยายามดูมันจะทำยังไงมดเนี่ย มันดึงข้าวเกรียบไปใช่ไหมแล้วมันไปติดเอาเศษไม้อะมันไปไม่ได้มันหมุนมันหมุนกลับหมุนกลับหมุนกลับแล้วก็มาเปลี่ยนใหม่ ติดทางนี้ไปติดทางนู้นติดทางนู้นมาติดทางนี้มันก็พยายามหมุน แล้วไปจนได้ครับ ผมพิเรนนะครับผมเปลี่ยนทางเดินมัน ผมเอาไม้เนี่ยไปวางฝางทางที่มันเดิน ดูดิมันจะทำยังไง มันมาไม่ได้ครับมันก็ซอตรงนี้ไปแล้วทุกตัวมันอย่างนี้หมดมันไปตามที่มาตามที่ครับ มดเนี่ยผมมองแล้วไม่มีใครหลงทางเลย ผมกลัวกลัวคนจะหลงทางครับ วันนี้ครับ คุณทำแบบมดได้ไหมครับ มันมีหัวใจไหมมดอ่ะ มีไหมเล็กหรือใหญ่ครับ แล้วมนุษย์ล่ะครับมีหัวใจเล็กหรือใหญ่ วันนี้ครับ แล้ววันนี้คุณจะท้อแท้ไปทำไมครับ คุณพร้อมจะสู้ชีวิตหรือไม่ คุณมีความอดทนและมีความพยายามเท่าไหร่ครับ เราต้องสู้มดได้ครับ ขอเราโชคดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ Diamond Grand Paradise ของเราฝากบอกไว้ค่ะว่า หากเราตัดสินใจลงมือสร้างธุรกิจกับธุรกิจกิฟฟารีนแล้ว เราต้องหมั่นเติมพลัง เติมกำลังใจ และอาศัยความมุ่งมั่น อย่ายอมแพ้ อย่าท้อถอย นั่นแหละค่ะจะพาคุณผู้ชมไปสู่ชัยชนะที่วางไว้ สำหรับวันนี้นะคะ รายการ The Hero หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการได้เป็นประจำทาง Giffarine Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ